แปะมาหรือยังเนี่ย มีที่แปะจุกไหมครับคุณแม่
ไม่ต้องถามน่ารัก พี่สาวเอามือล้วง
ครับ
ใช่ครับ
อยากให้ทุกคู่พูดถึงการทำงานร่วมกันหน่อย เป็นยังไงบ้างนะครับยูโรพูดถึงฐิสาเลยสำหรับเรื่องนี้
ก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่ผมได้ร่วมงานกับคุณฐิสานะครับ
ครับ
ก็เป็นอะไรก็ตื่นเต้นตื่นเต้นก่อนตอนแรก เพราะว่าเขาก็เป็นระดับนางเอกที่ชื่อดังมากๆ
ครับ
แห่งช่อง
อา
7 HD
เอาอีกแล้ว
ครับผม
เอาอีกแล้วเต็มที่ครับ
แล้ว ผมเนี่ยก็ถือว่าเป็นแบบเด็กใหม่ที่เพิ่งงอกขึ้นมาครับผมเป็นเมล็ดเล็กๆครับผมคล้ายๆเข็มกำลังจะโผล่ขึ้นมา
เออคล้ายๆเข็มซ่อนปลาย ครับผม กำลังจะโผล่ครับผม
ฮะก็ได้มาเจอเขาก็เป็นการตื่นเต้นที่เราไม่รู้ว่าการแสดงของเราหรือว่าบุคลิกเราเนี่ยจะถูกใจเขาหรือเปล่าแล้วเราก็กลัว
ครับ อืม อืม
กลัวการที่แบบทำให้เขาไม่พอใจขึ้นมาแล้วได้ร่วมงานกันเนี่ยเราจะไปต่อยังไง
อา
แต่พอมาเจอปุ๊บเราเข้าทางเกม ด้วยความที่
มาทางเกมมาทางเกมเว้ย
มาทางเกม
ยังไงยังไงยูโร
คุณฐิสาเขาเล่นเกม
ครับ
ครับผมก็เลยเพื่อที่ความสนิทใจในการที่เราเข้าฉากด้วยกันเราจะได้สนิทกัน
อืม
เพราะว่าเขาเป็นรุ่นพี่ผม
ครับ
ครับเราจะเขาเห็นเขาเล่นเกมเราก็เลยเอาเกมเข้าหา
เข้าทางนี้
ครับผมก็ได้เล่นกัน
จากนั้นทำอะไรผิดพลาดไม่มีปัญหาเลย
ไม่มีปัญหาเลยครับ แต่ลืมบทหมดเลยครับ <laughs> คิดถึงแต่เกมเลย
<laughs>
<laughs> เราเล่นเราเล่น ครับผมก็สนิทกันมากขึ้นครับก็ทำให้เราเข้าด้วยกันหรือว่าเข้าฉากด้วยกันมันก็
เออ ครับ
smooth มากขึ้น
ครับ
ครับก็น่ารักครับ
อาพี่สาวเป็นไงครับ
ฮะ
เถียงไม่ออกเลยอะเรื่องเล่นเกมเนี่ย
โอ้ใช่เลยเข้าถูกทางเลยฐิสาบอก
ค่ะ
เออได้รู้จักยูโรแล้วก็ร่วมงานกันอันนี้คือครั้งแรก
อันนี้เป็นครั้งแรกค่ะถ้าเรื่องร่วมงานนะคะปกติก็จะเจอแบบงานช่องอะไรอย่างงี้
ครั้งแรก อา ครับ
เดินช่องบ้าง
อืมแล้วพอมาเจอเขา
ค่ะ
ครับ
เป็นยังไงครับ
ก็จริงๆเขาจะเป็น น่าจะเป็นน้องเล็กสุดในกองมั้งใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
อ๋อถ้าไม่รวมมิลลี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเป็นแบบน้องน้องเล็กที่แบบว่าเหมือนพี่ๆทุกคนเอ็นดูแล้วก็จะเป็นคนที่แบบมี
อืม
energy สูงมีแบบว่าพลังงานสูงแล้วเขาก็จะแบบคอย entertain พี่ๆในกองค่ะ
ครับแล้วเขาก็เล่นเกมกับเรา
ใช่เขาก็เล่นเกมกับเราไม่แต่จริงๆอ่ะทั้งกองนะคะก็จะมีแบบ
<laughs>
เหมือนเป็นทีม
อา
ที่เล่นด้วยกันนะคะ
ครับ
คุณบูมก็เล่นนะคะ
ครับ
ไอ้เนี่ยติดเกมอยู่แล้วอันนี้คือผมรู้เลยนะครับแล้วพี่นุ่น
<laughs> ฮะ
ค่ะ
นี่เล่นเกมด้วยเหรอพี่นุ่น
พี่นุ่นพี่นุ่น
พี่นุ่นน่ะมีช่วงหนึ่งที่โควิดแรกๆจะชวนไปเล่นเกมเกมหนึ่งที่
จะเป็นอีกแบบ
อาๆๆ
เป็นเกมรวมกันเป็นเกมตีกอล์ฟอะไรด้วยกันสี่ห้าคนก็แข่งกันสนุกเหมือนกัน
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ครับผมพี่นุ่นก็เล่นแต่ช่วงหลังพี่นุ่นไม่เล่นจะไปทาง TikTok
ไปทาง
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
TikTok นะครับ
ครับหลังๆพี่นุ่นจะไปทาง TikTok
พี่นุ่นเป็นดาว TikTok แล้วค่ะตอนนี้
ดาว TikTok แล้วตอนนี้ก้าวนี่ไม่ต้องพูดถึงก็เล่นเกมอยู่แล้ว
ครับผม
อ๋อโอ้โหอันนั้นตลอดเวลาเลย
เล่นครับ ครับที่เขาบ่นว่าเขาปวดหลังปวดคอเนี่ย
อา
ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรฮะน่าจะเล่นเกมนั่นแหละครับ
ใช่ค่ะ
ผมก็ว่าแล้วเมื่อวานนั่งเกงงอเข้าเล่นเกมเยอะนี่เองเอ๊ะสะบัดคอทำไมก้าว <laughs> เล่นเกมเยอะนี่เอง
ค่ะ
นะครับละคร on air มาแล้วเนี่ยเดี๋ยวถ้าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเป็นตอนที่5
ใช่ค่ะ
ครับผม
นะครับเมื่อคืนนี้เป็นตอนที่4
คู่นี้ฟินไหมคะ
อืม
เห็นไหมผู้จัดยังไม่ขอเลยนะ
เอาว่าอย่างนี้ค่ะเอาว่าเป็นความรักที่ดี เอาว่าเป็นความรักที่ เจี๊ยบว่าดีเจี๊ยบว่าดีเพียงแต่ว่าคนนี้ค่ะเขาก็จะไม่เหมือนเดิมแล้วเด็กส่งผักคนนี้เขาจะต้องทำอะไรก็ตามเพื่อที่เขาจะมี power มากพอที่เขาจะปกป้องได้อะ อ่า